โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai นะคะ วันนี้เราจะมาทำ challenge ที่เราบอกกันก่อนนะคะ ก็คือ challenge ถามคนในเกม Roblox ว่ารู้จักช่องเราหรือเปล่า และวันนี้เราก็จะมาลงคลิปนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ลง แต่อันนี้คือเราไม่ได้ลงคลิปนานมาก ก็ขอโทษทุกคนกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย มันก็จะสอบแล้วอะเนาะแล้วก็ต้องไปเรียนนะคะ ก็หลังจากที่เราลงคลิปหน้าเราไปนะคะ ก็มีคนดูเยอะมาก แล้ว เราก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มีแต่คนบอกว่าน่ารักอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ก็มีคนถามนะว่าเอาเราอายุเท่าไหร่อันนี้ขอไม่บอกนะคะ คือเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกคลิปก็คือคลิปนี้ค่ะ หน้าเรานะคะ ใครที่คิดว่าเราไม่สวยหรือไม่น่ารักก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ตอนนี้คือ ไม่มีคนเลย คนเขาอยู่ไหนกัน โอ้ ทุกคนคนเขา PVP กันอยู่อะ เราควรต้องรอใช่ไหมหรือไม่ก็เปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงนะ ระหว่างนี้เราขอดูกันว่าผลอะไรขายบ้าง ตอนนี้คือเราไม่ได้เล่นนานมากอะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันไอ้นี่บ้าง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะคะ บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้คนเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราก็จะถามกันนะคะว่า คุณ รู้จัก ช่อง Kwanjai Roblox Roblox ไหมคะ โอเคประมาณนี้แล้วเราก็จะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด ผิดอันผิดอันนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ คุณรู้จักช่อง Kwanjai Roblox ไหมคะ คัดลอกโอเค แล้วเราจะหาผู้โชคดีนะอ่ะคนดีแล้วกัน นี่ จะลองถามคนนี้ดูนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรือคนอังกฤษอะ คุณรู้จักช่องคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย R I P R I P R เขาไปละ คนนี้เงียบๆไปเลย ไม่เป็นไร เราจะถามคนอื่นนะคะ เราจะลองถามคนไปนะ คนนี้ ใครคนรู้จักช่อง Kwanjai Roblox ไหมคะคุณแซดบอยมานี่ก่อนอย่าพึ่ง R I P คุณแซดบอยรู้จักช่องเราไหม ทุกคนเขาเมินหน้าหนีเราไปเลยอ่ะ เขาเมินหน้าไปเลยอ่ะ เราจะลองใหม่นะคะ เดี๋ยวครั้งนี้จะไทย ประมาณนี้ ใครรู้จักช่อง Kwanjai Roblox บ้างคะ บอกเลยว่าคอนนี้ทำยากมากอะแทบไม่มีคนรู้จักเลย เพราะช่องเราไม่ค่อยดัง หรือเขาเป็นคนอังกฤษ นั่นดิเราต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ โอเคทุกคน เราว่าเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟหาเซิร์ฟที่มันเป็นเซิร์ฟของคนไทยอะ เพราะว่าอันนี้เหมือนเราเจอเซิร์ฟอังกฤษนะคนอังกฤษ เนี่ยเพราะว่าเราถามไป เดี๋ยวดูอันนี้ โอเคทุกคน อันนี้เป็นเซิร์ฟภาษาอังกฤษไปเป็นเซิร์ฟกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเซิร์ฟนี้คนเยอะมาก โอเคเราก็จะเริ่มทำการถามนะคะว่าใครรู้จักเราบ้าง แต่เราจะบอกทุกคนเลยนะว่ามันมีโอกาสน้อยมากที่คนจะรู้จักเรานะคะ ถ้าครั้งนี้เราทำไม่สำเร็จ เราจะให้คนดูมาเล่นกับเราด้วยนะคะ ใครที่อยากเล่นกับเราก็สามารถแบบว่าคอมเมนต์มากันได้เลยนะว่าอยากเล่นด้วย เพราะอะไรทำไมถึงอยากเล่นกับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสุ่มคอมเมนต์ให้มาเล่นกับเรานะ ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรแบบว่าคอนเทนต์แบบพวก แบบว่าทำ challenge โน่นนี่นั่นนะคะ หรืออยากให้เราเล่นเกมอะไรแบบว่าเกมเบสบอล3008อะไร ในเกมที่อยู่ใน Roblox อะทุกคนก็สามารถบอกกันได้นะคะ ว่าอยากให้เราเล่นเกมอะไร อย่างคลิปต่อไปอันนี้ spoil เลยนะ คลิปต่อไปเราน่าจะทำเกี่ยวกับแบบว่า น่าจะแบบว่า แบบ3008ไม่ก็เบสบอลนะคะแต่ถ้าเรากากก็ขอโทษด้วยนะ เพราะเราบอกว่าเบสบอลไม่ค่อยเก่ง เราจะบอกทุกคนว่าใครที่เจอเราก็สามารถมาทักเรากันได้นะคะ หรือใครที่เจอเราหรือใครที่เห็นเราก็สามารถมาขอลายทรงลายเซ็นหรือว่าขอถ่ายรูปไปได้นะ เราไม่ห่วงนะคะ มันมีโอกาสน้อยมากที่คนเขาจะรู้จักช่องเรานะคะ เราก็บอกคนนี้ไปคนนี้บอกว่าพี่ชายพี่ชายอะไรอ่ะคือมันก็มีคนถามอยู่นะว่าเราแบบว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่ อันนี้เราจะบอกตามตรงเลยนะคะว่าเราเป็นผู้หญิงแต่ขออนุญาตไม่บอกอายุนะ แต่เราไอ้นี่บอกทุกคนไปแล้วนะ เราลงคลิปไปแล้วนะคะ ว่าใครที่อยากเห็นหน้าเราก็ไปดูคลิป short ได้เลยหรือว่ามาดูคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่แรกเลย ก็เราจะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยกันติดตามเราให้ถึง 800 คือตอนนี้มัน 800 จะ 900 แล้ว ก็เป้าหมายของเราตอนนี้คือ 1,000 ทุกคนช่วยติดตามเราให้ถึง 1,000 ได้ไหมตอนนี้คือแบบว่าเป้าหมายของเราชัดเจนมากคือ 1,000 ถ้าผู้ติดตามถึง 1,000 เมื่อไหร่ เราจะไลฟ์สดเมื่อนั้น พูดแบบนี้เลย ก็ถ้าใครอยากเห็นเราไลฟ์สดก็ บอกว่า พาเพื่อนพี่น้องญาติมาติดตามเรากันได้นะคะ แล้วเราจะบอกว่าถ้าเราไลฟ์เราจะให้คนดูมาเล่นด้วยแบบนี้เลย ใครที่อยากเล่นกับเราก็ช่วยมาติดตามเราให้ถึง 1,000 นะคะ แล้วตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วไปเปลี่ยนเซิร์ฟกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้คนน้อยมาก แล้วอันนี้คือเราไม่ได้แต่ว่าถ่ายติดต่อกันเลย แล้วไอ้ที่เราคัดลอกไว้ตอนนั้นมันก็ เลยแบบว่าหายไปเลยนะคะ แล้วก็ต้องมาคัดลอกใหม่นะคะ คุณรู้จักช่องขวัญใจ Roblox ไหมเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค เราจะให้คนนี้เขาดูเลยนะคะอ่ะเอ้ยทุกคนเราลืมคัดลอกอ่ะ เอาใหม่ได้ไหม <laughs> เราลืมคัดลอกอ่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพิมพ์ใหม่นะคะไปพิมพ์ใหม่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้พิมพ์ใหม่แล้วนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เราจะไม่ลืม save แล้วอ่ะเราถามเขาอีกทีนะคะ เขาจะตอบเราไหมอ่ะ เงียบเลยอะทุกคนเงียบเลยอะแทบไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนคนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาแล้ว เฮ้ยใครอะฟ็อกซี่ เหมือนผมเห็นแว็บอะ แวบแวบเปล่า น้องคนนี้นูมีแววที่เหมือนจะรู้จักแล้วนะคะ เราลองถามไปอีกว่า คุณรู้จักช่องขวัญใจ Roblox ไหมคะ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะตอบว่าอะไร คุณคุณเฮ้ย คุณคุณซะด้วย คนนี้น่าจะเป็นผู้โชคดีนะทุกคน โอเค เหมือนเคยเห็น เฮ้ย จริงดิ ใครที่อยู่ในคลิปนี้ก็ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ เราก็จะบอกแบบว่าจริงเหรอ บอกว่าไม่เชื่อ แต่อันนี้คือเขาเดินมาทักเราเองเลยเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราจะบอกทุกคนว่าถ้าผู้ติดตามเราถึง 1,000 เมื่อไหร่ เราจะไลฟ์สดเมื่อนั้นนะคะ แล้วเราก็จะให้ผู้ติดตามเรามาเล่นด้วยนะ แต่ใครที่ไม่ได้ติดตามก็ไม่ได้เล่นกับเรานะคะ อย่างคนเนี้ย ถ้าสมมติว่าถ้าเราถามเขาว่าติดตามเราไหม ถ้าเขาติดตามเขาก็อาจจะได้เล่นกับเราด้วย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เจอเราก็สามารถมาทักกันได้นะ ใครที่เห็นหน้าเราแล้วก็สามารถมาทักกันได้นะคะ หรือมาขอถ่ายรูปด้วยก็ได้ แต่ว่า ใครที่คนที่ไม่รู้จักเราอะน่าจะเยอะมาก เพราะว่าช่องเรามันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะเนาะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ถามต่อเลย เขาบอกว่าผมไปดูก่อนได้ไหม อย่าบอกนะว่าเขาจะไปดูช่องเราก่อนอะ เราก็บอกว่าได้ครับ เรามาจากช่องขวัญใจเลย เราไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อเราหรือเปล่า แต่ถ้าเขาไปดูแล้วเขาเห็นเราแต่งตัวแบบนี้เขาน่าจะเชื่อแล้วแหละ <laughs> โอเคทุกคน แล้วอยู่ดีๆนะคะ เราเข้ามาใหม่น้องคนนี้เขาบอกว่า เขาจะให้ผลเราฟรี เราก็บอกว่า เห็นน้องเขาอยากให้นะเราก็บอกว่าต้องเอาผลอะไรแลกไหมเขาก็บอกว่าไม่ต้องเอาอะไรแลกหรอกให้เลย แล้วเขาบอกว่าลง YouTube ใช่ไหมเราก็บอกใช่ ก็ถ้าน้องคนนี้ถ้าเขามาดูคลิปเราก็ สามารถมาแบบว่าคอมเมนต์ ได้นะว่าเจอพี่โอเคไหม เรามานั่งรอแล้วน้องเขาจะมาไหมอ่ะ เราบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะลงคลิปเขาบอกว่ารอดูอยู่นะ น้องแบบเนี้ยเราชอบมากคือน่ารักมากอ่ะเรายังไม่ได้ขอน้องเขาเลยแล้วก็บอกว่าตามมาเลย แล้วก็ให้น้องเขามานั่งเลย ไม่รู้ว่าน้องหรือพี่ <laughs> เอาคนละคน มา เขาจะให้ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยผลเศร้าเหรอได้ขอบคุณนะครับ เฮ้ยแล้วอันนี้ให้จริงนะเนี่ยเฮ้ยขอบคุณนะ นานๆทีจะมีคนให้นะเนี่ยทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ โอเคทุกคนเราได้ผลเศร้านะ ขอบคุณน้องคนนี้เขาด้วยนะคะ ก็ใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไร หรืออยากให้เราเล่นแบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะคะ แล้วก็ถ้าน้องเขามาดูคลิปเราก็สามารถมาคอมเมนต์คลิปเราได้นะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกมาได้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ